O organic, B benevolence, E eagerness, C compliance.
เมื่อชีวิตจะเดินทางไกล คิดจะทำอะไรดีๆ ก็จำเป็นต้องมีจุดหมายหัวใจสำคัญ เกียรติยศของสพทใช้เวลาสั่งสมมานาน อุดมการณ์คือสิ่งที่ฉันยึดมั่นไว้ในใจ จะมีชีวิตทำสิ่งสร้าง
สวัสดีค่ะ การประสานความร่วมมือ ยึดถือความซื่อสัตย์สุจริต เป็นค่านิยมที่พวกเรายึดถือเป็นแนวปฏิบัติกันค่ะ พวกเราจะร่วมมือกันมุ่งมั่นพัฒนาองค์กรสมรรถนะสูง สู่สังคมการเรียนรู้ที่ยั่งยืน ตามวิสัยทัศน์ของสุพรรณบุรีเขต 3 ค่ะ ท่านดรอำนาจเหลือน้อย ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต 3 ท่านกล้าคิด กล้าทำ กล้านำการพัฒนา ทุกโครงการ ทุกกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาคุณภาพการศึกษา จะต้องนำผลงานออกเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ นี่คือรายการ Oxygen of Education ข่าวเที่ยงจันทร์สุพรรณ 3 ออกอากาศทางช่อง YouTube ทุกวันจันทร์ตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ รายการนี้เป็นเวทีให้ทุกโรงเรียน ได้จัดทำ VTR ความยาวประมาณ 5-7 นาที โดยส่งผลงานไปที่กองบรรณาธิการข่าวสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต 3 ผ่านทางช่องทางไลน์คุณคณิษฐาเอี่ยมสำอาง คุณนัทนรีนันท์เทพวงศ์และคุณวรพานวิบูลย์สุวรรณค่ะ ถ้าหาก VTR ของโรงเรียนใดมีคุณภาพและเกิดประโยชน์ ทางรายการจะส่งไปออกอากาศในรายการพุธเช้าข่าวสพทต่อไปค่ะ นอกจากนี้นะคะทางรายการของเราเนี่ยจะคัดเลือกผลงานนะคะ ที่ทางโรงเรียนส่งมาเพื่อรับรางวัลเชิดชูเกียรติต่อไปค่ะ และในโอกาสนี้ขอเชิญทุกท่านรับชมข่าวจากรายการ SPB 3 Fresh New Oxygen of Education จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต 3 กันค่ะ
สวัสดีครับ โรงเรียนอนุบาลเดิมบางนางบวชวัดท่าช้าง มีวิสัยทัศน์ นักเรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานสากลบนพื้นฐานของความเป็นไทย สอดคล้องกับเอกลักษณ์ของโรงเรียน วิชาการก้าวนำเลิศล้ำดนตรีไทย โรงเรียนของเราเนี่ยเป็นโรงเรียนดนตรีไทย 100% ตามโครงการของกระทรวงวัฒนธรรม นอกจากนี้โรงเรียนของเราเน้นให้นักเรียนทุกคนมีสุนทรียภาพและลักษณะนิสัยทางด้านดนตรี ศิลปะ และนาฏศิลป์ นอกจากนี้โรงเรียนของเรานะครับจะเน้นให้นักเรียนทุกคนมีความสุขสมวัย มีพัฒนาการด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ ในด้านบวก แล้วก็พัฒนาความสามารถทางการเห็น การได้ยิน มีสมาธิ ความจำ เชาวน์ปัญญา อยู่ร่วมในสังคมได้อย่างมีความสุข โดยการใช้ดนตรีไทยเป็นนวัตกรรมในการจัดการเรียนการสอนครับ
ในกลุ่มที่มีความสนใจในด้านดนตรีในระดับชั้นอนุบาลด้วยนะครับที่มาเรียนป.3 ถึงป.6 นะครับโดยมีการจัดเป็นชุมนุมคนไหนที่มีความต้องการที่จะเรียนในด้านดนตรีที่ลึกซึ้งนะครับโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับและในช่วงเย็นตอนหลังจากเลิกเรียนถึงประมาณ6 โมงเย็นนะครับของทุกวันของความสำเร็จผลงานก็จะบอกว่าในตั้งแต่ปี 2557 ตั้งแต่นั้นจนถึงณปัจจุบันนี้นะครับมีผลงานในระดับชาตินะครับติดต่อกัน 6-7 ปีนะครับทั้งหน่วยงานของสพท.นะครับกระทรวงศึกษาธิการแล้วก็ยังมีของหน่วยงานอื่นเช่นของกระทรวงวัฒนธรรมนะครับเยาวชนต้นแบบด้านดนตรีไทยในส่วนของผู้ปกครองนะครับที่ได้นำบุตรหลานนะครับนักเรียนที่เข้ามาเรียนต้องบอกว่าเป็นการตอบรับที่ดีมากๆนะครับเพราะว่าเด็กโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับเขาจะ สนใจในเรื่องของสื่อนะครับสื่อเทคโนโลยีต่างๆไม่ว่าจะเป็นของโทรศัพท์หรือว่าเกมต่างๆนะครับกลับบ้านไปหรืออะไรเงี้ยก็จะผู้ปกครองเขาก็จะบ่นซึ่งว่า ลูกหลานนั้นกลับไปก็เล่นแต่เกมกันแต่พอมาได้เรียนดนตรีต้องบอกว่าเด็กนะครับช่วยในเรื่องของสมาธินะครับต่างๆในความคิดความอ่านนะครับรวมถึงการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วย รางวัลและผลงานด้านดนตรีไทย ของโรงเรียนอนุบาลเดิมบางนางบวชวัดท่าช้าง รางวัลชนะเลิศอันดับที่ 1 การประกวดบรรเลงดนตรีไทยศรทอง ประจำปี 2564 รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 การประกวดบรรเลงดนตรีไทยศรทอง ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ ประจำปี 2565 รางวัลชนะเลิศอันดับที่ 1 การประกวดบรรเลงดนตรีไทยศรทอง ระดับประถมศึกษา ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ ประจำปี 2566 การประกวดเดี่ยวเครื่องดนตรีไทยและขับร้องระดับชาติ เสริมประสบการณ์สืบสานสังคีตศิลป์ไทย ของมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา รางวัลชนะเลิศอันดับที่ 1 การเดี่ยวฆ้องวงเล็ก ระดับประถมศึกษาประจำปี 2565 รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 การเดี่ยวระนาดเอก ระดับประถมศึกษา ประจำปี 2566 รางวัลชนะเลิศอันดับที่ 1 การเดี่ยวระนาดทุ้ม เดี่ยวฆ้องวงเล็ก และเดี่ยวฆ้องวงใหญ่ ระดับประถมศึกษา ประจำปี 2567 รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ การแข่งขันเดี่ยวฆ้องวงใหญ่ เดี่ยวฆ้องวงเล็ก และเดี่ยวระนาดทุ้ม ระดับประถมศึกษา งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ 67 รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ การแข่งขันเดี่ยวระนาดเอก เดี่ยวฆ้องวงเล็ก และวงปี่พาทย์ไม้แข็งเครื่องคู่ ระดับประถมศึกษา งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 68 รางวัลระดับเหรียญทองชนะเลิศ การแข่งขันเดี่ยวระนาดเอก ระดับประถมศึกษา งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 69 รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ การแข่งขันเดี่ยวระนาดเอก เดี่ยวฆ้องวงเล็ก ระดับประถมศึกษา งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 70
Compliance.